เราทำได้จริงเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา The Brother นะครับ
The Brother นะครับผมคลิปนี้นะครับเราก็จะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปรถไฟเรานี้ก็
สองล้าน
สองล้านใช่ไหมดีใจมากอาจจะมีคนคอมเมนต์ด่าบ้างชมบ้างว่าเราเกียร์ถี่อะไรยังไงต่างๆบ้างครับขอบคุณมากเลยหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับคนที่คอมเมนต์มาด่าพวกเราเนี่ยว่าไร้สาระบ้างอะไรยังไงบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเสียเวลามาดูคลิปเราเนาะก็อาจจะมีคนด่าคนชมเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าหลายคนเนี่ยมีมาขู่เว้ยเขาบอกว่าจะมาระเบิดบ้านเรา ผมก็บอกโอ้โหพี่คือคลิปแค่นี้มันไม่ได้ทำให้อะไรขนาดนั้นหรือเปล่าพี่ พี่จะมาระเบิดบ้านผมเนี่ยพี่มันไม่ใช่แล้วพี่นะอันนี้ก็ฝากถึงคนที่คอมเมนต์อย่างนี้ด้วยนะว่ามันไม่สมควรนะ มันไม่ใช่นะฮะที่จะระเบิดบ้านผมเนี่ยฮะ คือทำไมอ่ะการที่ผมทำคลิปล้อรถไฟสนุกเนี่ยทำไมถึงต้องมาทำลายชีวิตผมมาทำลายบ้านผมมันขนาดนั้นเลยเหรอครับผมทำคลิปสนุกสนานทำไมอ่ะทำไมถึงต้องถึงไม่เข้าใจกันวะบ้านผมอ่ะข้างในอ่ะมันมีฝายฮีตันผมได้รางวัลที่หนึ่งผมได้สามสิบล้านจากคุณตันแล้วทำไมถึงต้องมาทำอย่างนี้กับผมอ่ะเพื่อเพื่อเพื่อคือมันทำลายอนาคตกันอ่ะผมอยากได้ลัมโบกินี่อ่ะเฮียจะทำยังไงอ่ะ
ลองกินนี่ไหม
กินอะไร
กินแล้วมันจะช่วยได้เหมือนคลิปที่สองอ่ะที่โดดเข้ากำแพงอ่ะแล้วนึกไปไหนก็ได้อ่ะ
มันทำได้จริงเหรอ
ลองกินดู
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เหมือนคลิปที่สองอยากดูไปดูย้อนไป
โอ้โหสุดยอดกำแพงเนี่ยนะ
ใช่คลิปที่สองทำมาแล้ว
ผมจะรอดไหมเนี่ย
รอดแน่นอน ทำมาแล้วคลิปที่สองอ่ะ
ป๋าอยู่ไหน ป๋าหายเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ก็ดี <laughs> ไม่ต้องหารสอง อืม easy